สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมกราคม ชาวราศีพฤษภก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ บุคลิกนิสัยทั่วๆไปก็จะเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ ตัดสินใจทำอะไรก็จะมีความมุ่งมั่นจนกระทั่งสิ่งนั้นสำเร็จนะคะ ไม่ค่อยล้มเลิกความตั้งใจอะไรง่ายๆนะคะ โอเค เรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะ ตัวตนของท่านนะคะก็จะจับได้ไพ่2ถ้วยนะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ Chariot ก็หมายถึงคนที่มีความขยันมุ่งมั่นนะคะ บางคนจับได้ตัวตนก็จะหมายถึงคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นโดยทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นทายไพ่รวมก็น่าจะหมายถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ความอดทนนะคะ หรือในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะคะ ที่ดีก็จะเป็นในตรงนี้นะคะ ตรงไพ่2ถ้วยนะคะ ก็จะมีคนมา คอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องความรักนะคะ ถ้วยนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ ความช่วยเหลือนะคะ สิ่งดีๆที่เติมเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คร่าวๆตัวตนของท่านนะคะ ก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความสุขนะคะ เรามาดูไพ่ที่เป็นไพ่ใบสรุปนะ ใบสุดท้ายนะคะ ก็จับได้ไพ่ The Star นะคะ The Star นะคะนี่เป็นไพ่กลับหัวนะคะ The Star โดยทั่วๆไปนะก็จะหมายถึงการปล่อยวางนะคะ สภาพของอารมณ์ที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าบางคนอาจเจอสิ่งที่ไม่พอใจนะคะ ก็สามารถจะ ทิ้งไปได้นะคะ ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงการที่ว่า ความสวยความงามนะคะซึ่งเราเริ่มสนใจที่จะตกแต่งสวยงามนะคะ เป็นไพ่กลับหัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้านอื่นก็จะ บางอย่างก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าเราจะมีโอกาสได้ไปปลีกวิเวกหรือว่าไปทำอะไรที่มันแบบ เสริมพลังให้กับตัวเราเองนะคะ มันไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวนะคะ มันเป็นการมีความสุขอยู่ในจิตใจนะคะ ข้างๆนี่ก็จะได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ อาจจะเป็นเหรียญนี่ก็คือเงินทองนะคะ ที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ในเดือนนี้นะคะ10เหรียญนี่ก็คือมากที่สุดแล้วล่ะ เดือนนี้ก็จำเป็นจะต้องทายว่าท่านจะมีโชคนะคะ คือไม่ใช่โชคนะคะ ก็คือเอาเป็นเงินดีกว่า เงินจะเข้ามาให้ท่านได้ใช้เยอะพอสมควรนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะ บางคนก็มีเงินทองแบบไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เจอเงินเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่า มีเงินแล้วก็มักจะมีคนมาไถเหมือนกันนะ มีไพ่ข้างๆจะเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ก็เป็นลักษณะของว่ามีเรื่องที่จะต้องจ่ายโดยที่ว่าไม่ค่อยจะ อยากจ่ายเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องจ่ายไปข้างๆนี่ก็มีไพ่9ถ้วยเข้ามา ถ้วยก็เป็นความรักนะคะ แต่คนเป็น9ถ้วยหมายถึงว่า ความสำรวยนะคะ ความสำรวยอู้ฟู่นะคะ บางทีบางคนก็อาจจะได้ไปเจอพวกแบบคนที่แบบเจ้าชู้มีเสน่ห์ไม่ค่อย มาคอยชอบเราอะไรประมาณนี้นะแล้วมันมีสองถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวท่านเองนั่นแหละอันนี้ ก็แล้วแต่นะคะอันนี้เรามาดูไพ่นั่นดีกว่าไพ่ ค่าใช้จ่ายแล้วก็ไพ่โชคลาภนะคะ ค่าใช้จ่ายในเดือนนี้บางคนสำหรับบางคนอาจจะมีการย้ายงานหรือว่าย้ายบ้านนะคะหรือบางทีก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเลื่อนตำแหน่งนะคะได้การเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่ามีไพ่เดอะซันเข้ามานะคะเดอะซันก็เป็นความสำเร็จนะคะ มีไพ่ทั้งเป็นไพ่ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นไพ่ที่แบบว่าหักเหมกันนะอย่างไพ่ราหูกับหัวก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ เดือนนี้ได้ไพ่ราหูสองอันนะคะก็เป็นเหมือนกับ คือในด้านไม่ดีก็คือว่าความลุ่มหลงมัวเมาในด้านใดด้านหนึ่งนะคะอาจจะแบบว่า ทำให้เราเสียสุขภาพแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะรวมถึงลักษณะของคนที่ว่าเจ้าชู้หลายใจนะคะบางคนก็ เกี่ยวกับพวกการพนันอะไรต่างๆนะคะบางทีบางคนมองแบบว่าการราหูเข้ามานี้เราจะแบบ สิ่งที่เราเคยทนได้อดทนได้เก็บอะไรได้เก็บความรู้สึกได้เราก็จะค่อนข้างจะใช้อารมณ์มากเป็นพิเศษนะคะและการลุ่มหลงมัวเมาบางอย่างนะคะก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวอาจจะไม่ได้ทำความเสียหายกับคนอื่นอย่างเช่นบางคนก็ชอบเล่นพระบางคนก็ชอบเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะ แต่ในด้านที่ไม่ดีนะคะมันมีทั้งตั้งตรงแล้วก็กลับหัวด้วยนะคะก็คือการที่เราไปกดดันคนอื่นนะคะแล้วก็การ ลุ่มหลงไปในสิ่งที่ไม่ดีนะคะหรือว่าเจอกับคนที่ว่าเหมือนกับ ชักพาให้เราไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะคะก็ระวังมากขึ้นนะคะ แต่ในด้านนี้นะคะมันก็ดีตรงที่ว่าค่อนข้างจะฉลาดซิกแซกนะคะมีเทคนิคอะไรเยอะนะคะ มันมีไพ่เกี่ยวกับพวกกัมมะนะคะได้ไพ่ไฮราแฟนกับหัวนะไฮราแฟนก็เป็นพระสังฆราชประมาณว่าแบบ ทำอะไรก็แบบเถนตรงอะไรอย่างเงี้ยยึดมั่นในกฎระเบียบนะการเป็นไพ่กับหัวนะคะนอกจากจะเป็นคนยึดมั่นในระเบียบหรือว่าเป็นคนที่เป็นคนดีมีชื่อเสียงแล้วก็ยังเป็นคนที่มีความพลิกแพลงนะคะมีเทคนิคอะไรเยอะนะคะในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเพื่อจะได้แบบประสบความสำเร็จนะคะอยู่ใกล้ๆกับราหูมาใกล้ๆกันนะคะก็ระวังนิดนึงนะคะอย่าให้มัน มันจะมีไพ่ justice เข้ามาด้วย justice กับหัวแล้วก็อย่าทำให้มันแบบ ผิดกฎหมายหรือว่าจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเพราะบางทีการทำงานการทำธุรกิจหรือว่าการเรียนก็ตามแต่นะบางทีเราก็จำเป็นจะต้องใช้เทคนิคหลายๆอย่างนะคะเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะไม่ใช่การลักษณะแบบตรงเดินทางหลักอย่างเดียวแล้วมีทางอ้อมมีทางหลายทางนะคะและราหูเขาจะดีตรงนี้นะแล้วเวลาที่เขาให้ทรัพย์นะก็เป็นก้อนใหญ่ไม่ใช่ก้อนเล็กนะคะบางคนก็จะตกใจทำไมฉันโชคดีอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะคะให้คนระวังก็คือระวังพวก กฎหมายบัญชีนะคะพวกไอ้ตำรวจพวก ที่ว่าเราอาจจะบางทีก็ลืมจ่ายเงินค่าบัตรลืมจ่ายค่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่3ดาบเข้ามานะคะ3ดาบก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความน้อยเนื้อต่ำใจนะดาบแทงหัวใจก็มีบางทีก็คิดไปเองบางทีก็มีคนมาทำให้เราน้อยใจนะคะ บางทีเดือนนี้อาจจะมีภาระอะไรเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษาที่เราต้องทำนะคะ มีไพ่ดีๆเยอะขึ้นมาเลยนะเยอะมากอย่างเช่นไพ่ The World นะคะ คนดีผีคุ้มเทวดาคุ้มครองนะแบบว่าประมาณว่าไปที่ไหนมีคนจะคอยอิจฉาหรือว่าคนบูลลี่คนด้อยค่านะคะก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะรวมทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะในเดือนนี้ก็ดีไปอย่างนะมี The World เข้ามานะคะนอกจากมี The World แล้วก็ยังมี Lover นะคะ Lover อยู่ในตำแหน่งอุปสรรคนะคะไอตัว Lover นี่มันหมายถึงว่างานต่างประเทศนะคะการเดินทางไปต่างประเทศข้างๆมีไพ่ Emperor ก็เกี่ยวกับพวกการเดินทางไปต่างประเทศการทำงานเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์นะคะแล้วก็การที่เข้าไปสู่สังคมใหม่ๆต้องมีการเจรจานะคะ Lover นี่เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีไพ่ มันคือมีไพ่ The Fool นะคะมาสนับสนุนที่ว่าอาจจะมีการเดินทางหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Fool นี่เป็นลักษณะของคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเสี่ยงโชคอะไรใหม่ๆนะคะแต่ข้อที่ว่าควรระวังเขาก็คือว่าอาจจะเลินเล่อหรือว่าไม่ค่อยรอบคอบนะคะ แต่โอเคนะคะคนที่แบบว่า ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนี่ก็จะโอเคนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ก็พูดถึงก็ให้ผลดีนะคะก็จะมีอะไรสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะในตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าพวกปัตตนิคู่รักเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรพวกนี้นะคะจะได้เป็นไพ่ judgment นะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวัดดวงกันนะคะเพราะว่าถ้าวางแผนไว้ดีๆมันก็จะโอเคนะคะแต่ถ้าเกิดเราวางแผนหรือว่าเราทำสิ่งไม่ดีมันก็จะ ให้ผลออกมานะคะตัว judgment นี่เป็นคำพิพากษานะคะนอกจากนั้นก็หมายถึงการเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่คิดว่าฉันจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเรียนอะไรใหม่ๆหรือหารายได้อะไรเข้ามานะคะมีรายได้เสริมอะไรเข้ามาก็ทำได้นะคะแต่ว่าที่บอกก็คือต้องรอบคอบนิดนึงและอย่างนะคะ ตัวโชคลาภนี่เราได้เป็น High Priestess กับหัวนะคะก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของปลอมๆพวกการหลอกลวงนะคะหรือว่าเกี่ยวกับความรักก็ระวังเรื่องหลอกลวงนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ ที่มีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังติดติดขัดขัดอยู่นะไม่ปลดล็อกสักทีสามารถที่จะไปไหว้พระโพธิสัตว์ขอพรได้นะคะ ไพ่ตัวนี้นะคะแล้วก็ บางทีเราเริ่มที่ตัวเองง่ายๆก็คือว่าอาจจะ คิดบวกนะคะสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนั่งสมาธิหรืออะไรก็ทำแต่นะคะแล้วก็แผ่สิ่งที่ดีนั้นนะคะแผ่พลังบวกแผ่ คุณงามความดีหรือว่าสิ่งที่ดีๆหรือบางทีก็ไปทำบุญสุนทานอะไรมาก็แผ่ไปให้กับ เจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือไม่ก็เทวดาประจำตัวของเรานะคะยิ่งเดือนนี้มีเทวดาแบบ มี power มากก็ยิ่งส่งเสริมทำให้เราดีขึ้นเพียงว่าตำแหน่งโชคลาภมันอาจจะเจอไพ่ที่ว่ายังไม่เด่นออกมานะคะก็จะเป็นไพ่อันนี้ High Priestess High Priestess ส่วนใหญ่ก็ หมายถึงพระโพธิสัตว์นะคะแล้วก็ ทางโลกก็หมายถึงพวกโรงพยาบาลนะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะบางทีก็อาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะ เกี่ยวกับพวกสาธารณสุขบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การแพทย์อะไรพวกนี้นะคะก็จะให้ผลดีนะคะมีการเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้นะคะ โอเคก็เราก็รู้วิธีที่จะแบบเสริมดวงนะคะอะไรที่มันติดขัดเราก็สามารถปลดล็อกได้นะคะถ้าคนที่มีความเชื่อในด้านนี้นะคะก็ช่วยได้นะคะแต่ยังไงไม่เป็นไรมีไพ่10เหรียญเข้ามาอยู่แล้วนะคะท่านก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับบางคนที่มีความรัก ไม่ได้ดังใจก็อาจ จะแบบปล่อยวางแยกห้องกันอยู่ระดับหนึ่งนะคะ บางคนก็ น่าจะเป็นไปตามนี้นะคะ ก็ถือว่ามีทั้งโชคดีแล้วก็มีสิ่งที่ควรระวังนะเพราะมีราหูมานะคะก็ระวังเกี่ยวกับ บางทีไอ้สิ่งที่เราอาจจะคิดอะไรแปลกๆนะคะแล้วก็มันมีไพ่ The Sun กลับหัวด้วยนะคะคนมีชื่อเสียงมันเหมือนกับมีคนอาจจะมา ทำอะไรให้เราแบบว่าเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยด้อยค่าบูลลี่อะไรก็ว่าไปเนอะ ที่เราสตรองเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า บุตรบริวารของเราก็อาจจะทำให้เรากังวลใจแทนเนอะ ก็ถือว่ามีความสุขนะคะได้ทั้งความรักแล้วก็คนช่วยเหลือและยังได้เงินก้อนใหญ่มาด้วยนะคะ โอเค เอกสารข้อสัญญาอะไรก็ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะมีความสุข ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่ก็มีสิ่งที่ดีๆรออยู่เสมอนะคะ ไพ่บอกมาแล้วนะคะแล้วก็ มีคอมเมนต์อะไรแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ